แม้คุณหมอจะแจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ อย่าได้ตกใจสิ้นหวัง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พระคริสต์ทรงเป็นผู้รักษา อพยพบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบหก เพราะเราคือยาเวห์แพทย์ของเจ้า
คุณรู้หรือไม่ว่าพระนามแรกที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่คนอิสราเอล หลังจากอพยพออกจากอียิปต์คือ ยาเวห์แพทย์ของพวกเขา เมื่อคนอิสราเอลเริ่มต้นชีวิตกับพระเจ้า พระองค์ได้ทรงรักษาโรคภัย และความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับเขาระหว่างเป็นทาสในอียิปต์ แน่นอนว่าเมื่อพระเจ้าทรงพาพวกเขาออกจากอียิปต์นั้น ไม่มีสักคนหนึ่งในเผ่าของพระองค์สะดุดดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อสามสิบเจ็ด เช่นเดียวกับชาวอิสราเอลที่เป็นอิสระจากการเป็นทาสของอียิปต์ในทุกวันนี้คุณก็เป็นอิสระแล้วจากพันธะของบาปความเจ็บป่วยและการเป็นทาสของมารโดยพระโลหิตของพระเยซูและพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวานนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจกาลนั้นยังทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่บอกกับเราไว้ว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษา มีคริสเตียนสตรีท่านหนึ่งทรมานกับอาการเจ็บป่วยกับมดลูกอยู่หลายเดือนจากการอัลตราซาวด์คุณหมอพบเนื้องอกขนาดใหญ่สองก้อนและถุงซีจำนวนมากในมดลูกของเธอ ในขณะที่คุณหมอแจ้งผลการตรวจเลือดของเธอว่าเนื้องอกนั้นคือมะเร็งเธอตัดสินใจที่จะเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่โดยรอยบาดแผลของพระเยซูเธอเชื่อว่าเธอได้รับการรักษาแล้วเธอยังคงเชื่อและสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าต่อไปต่อมาไม่นานนักคุณหมอขอให้เธอไปพบอีกครั้งเพื่อแจ้งว่าเนื้องอกนั้นไม่ใช่มะเร็งไม่เพียงเท่านั้นการตรวจอัลตราซาวด์ครั้งที่สองแสดงให้เห็นว่าถุงซีสต์ทั้งหมดและเนื้องอกก้อนหนึ่งหายไป ส่วนเนื้องอกอีกก้อนก็หดเล็กลง คุณหมอบอกเธอว่าด้วยความที่เนื้องอกของเธอมีขนาดใหญ่ แม้จะได้รับยาแต่ก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเนื้องอกจึงจะหดลงได้ขนาดนี้คุณหมอบอกว่านี่เป็นการรักษาที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยนี่คืออีกหนึ่งคำพยานแห่งการรักษาของพระเจ้าที่สามารถเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้เช่นกัน แม้ว่าคุณหมอจะแจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับสุขภาพของคุณอย่าได้ตกใจสิ้นหวังแต่ให้ความเชื่อของคุณอยู่บนพระสัญญาของพระเจ้าเชื่อว่าร่างกายของคุณได้รับการรักษาแล้วในพระเยซูคริสต์และพระสัญญาของพระองค์คือคำตอบสุดท้ายทางการแพทย์ของคุณ ให้คุณใคร่ครวญพระวจนะที่เกี่ยวกับการรักษาและสารภาพถ้อยคำแห่งความเชื่อพระเจ้ายังทรงเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจกาล พระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้าผู้รักษาและเป็นพระเจ้าแห่งการเยียวยาของคุณ
ให้ความเชื่อของคุณอยู่บนพระสัญญาของพระเจ้า เชื่อว่าร่างกายของคุณได้รับการรักษาแล้วในพระเยซูคริสต์ และพระสัญญาของพระองค์คือคำตอบสุดท้ายทางการแพทย์ของคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าพระเยซูผู้เป็นผู้รักษาของลูกและร่างกายทุกส่วนของลูกแข็งแรงสุขภาพดีแล้วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน